โปรเจกต์ใหม่นะ ก็แรงกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอย่าลืมติดตามเข้าไปดูนะ นี่ตัวแยกเสียงนะ จาก สองเครื่องรวมเป็นเครื่องเดียวเดิมเป็นรวมเป็นเครื่องเดียว ตัวนี้แล้ว เสร็จแล้ว เห็นข้างหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ คุณภาพเสียงนี่ก็ดีกว่าเก่าแห้งกว่าเก่า อย่างแน่นอนนะ ทีนี้ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เห็นให้ ได้ยินได้ฟังดังตึบๆแรง แห้งอย่างแน่นอน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็กดเข้าไปดูนะ พร้อมแล้วพวกคุณล่ะพร้อมหรือยังตอนนี้ผมพร้อมแล้วหน่อย FC Music Audio ติดและในและเอามาทำที่บ้าน ได้ขนาดนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านไฟฟ้าเกี่ยวกับด้าน power จะเป็นใหม่หรือจะเพิ่มกำลังวัตต์ให้ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน จาก 1,200 มาเป็นข้างละ 1,400 ก็ยังได้หรือจะเป็น2ข้าง 1,400 วัตต์ กำลังวัตต์ขับ ได้สามารถทำได้อย่างแน่นอน ให้ ต่างประเทศให้ความยอมรับแล้วก็ประเทศไทยเรา แล้วก็เอเชียยุโรป ในยอมรับแล้วในขณะนี้แล้วก็อันดับหนึ่งของ คนไทยทั้งประเทศแล้วก็ทำเพื่อคนไทยทุกคน ทั่วประเทศ เดินหน้าก้าวหน้าไปด้วยกันถอยหลังจะเดินซ้ายเดินหน้า สู่เส้นชัยที่เราฝันที่เราจะได้มาเจอได้มาทำ อยู่เครื่องเสียงอยู่แบบนี้ที่นี่อย่างแน่นอน อีกหลายคนอีกทั่วประเทศและติดตามได้เฟซ ไลน์ YouTube อีเมล TikTok ตอนนี้ก็ TikTok ได้หลายล้านวิวแล้วนะรีวิวไม่รวมกับรีวิวอื่นนะ อย่าลืมติดตามเข้ามาชมแล้วก็มาฟังเสียงได้ คนอื่นนะไม่ใช่หมู่บ้านอื่นคนอื่น นะครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนผู้สนับสนุน FC ของหน่อยแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ